สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อนะครับแฟชั่นนะครับลาย Mercedes Benz นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับล้อรถเบนซ์นะครับเป็นลายเบนซ์นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปค5รู112นะครับผมดูด้วยตาปุ๊บผมรู้เลยนะครับถ้าเกิดใหญ่กว่านี้มันจะเป็น120นะครับอันนี้112นะครับเบนซ์มี5รูสเปคเดียว นะครับล้อตัวนี้ไม่ใช่ล้อแท้ นะครับเนี่ยผมไลฟ์แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับผมจะไม่มีแบบหลอกขายว่าของปลอมเป็นของแท้ไม่มีอันนี้ไม่ใช่ของแท้ นะครับแต่มันมีดีตรงที่มันทำมาเพื่อใส่รถ Mercedes Benz นะครับเป็นหน้าตาสวยงาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขอบ17นะครับ ขอบ17กว้าง8ตรงนี้เขียนเลยนะครับ not original คือมันไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ offset ตัวนี้อยู่ที่32นะครับล้อตัวนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับจริงใจเลยกับผู้ซื้อนะครับเขียนไว้เลยว่ามันไม่ใช่ของเดิม นะครับไม่ใช่ของตั้งต้นนะครับไม่แท้นั่นเองนะครับล้อตัวนี้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับ ทักมาได้ตอนนี้เรามีอยู่ชุดเดียวถามว่าได้มาไงผมก็เทิร์นลูกค้ามาเนี่ยแหละนะครับจากที่เขาไปเปลี่ยนเกณฑ์ใส่มาแล้วก็มาเปลี่ยนของแท้นะครับล้อตัวนี้ถอดออกราคาผมไม่ได้ขายเท่ากับล้อแท้นะครับผมขายให้ถูกกว่าเอาไปใส่รถวิ่งขับๆสวยๆได้สำคัญคือมันเป็นสเปค Mercedes Benz นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปหารู114มาใส่เปลี่ยนน็อตให้เสียโฉมไม่ต้องนะครับนี่ใส่ได้ทันทีนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ